ที่นางเอกสาวสวยนะครับมาตาของพวกเรานะครับคุณเต้ยจรินทร์พรล่าสุดนี่เขาไปเล่นกับลูกของคุณมิวมาหลายคนก็อยากถามว่าคุณเต้ยอยากมีลูกเองไหม
น้องมารินคือลูกสาวของคุณมิวตอนนี้บอกเลยว่าน่ารักน่าฟัดมากๆงานนี้บอกเลยว่าไปเจอเต้ยแล้วก็ติดกันงอมแงมเลยสองน้าเนี่ยน้ากับหลานเนี่ยคิดอยากจะมีไหมถามเต้ยเลยนะเต้ยคะอยากมีลูกไหมเชิญค่ะ
เชิญครับคุณเต้ยครับ
มารินเป็นเด็กตลกอ่ะ โดนหลานตกเขาแล้ว โดนตกเลยช่วงที่เขาแบบนัดกันอะไรเงี้ยพอดีมารินคลอดตอนโควิดพอดีก็เลยยังไม่ได้มีจังหวะที่ไปเจอตอนนี้ใช่ท้องอีกรอบนึงแล้วถึงจะได้เจอ
มีเวลาไปเจอไหมเนี่ยถ้าคลอดออกมา
ก็จะหาเวลาไปเจอค่ะ
เรารู้สึกว่าเฮ้ย ฉันอยากจะมีบ้างเหมือนกันเลยมีไหมมีความรู้สึกมีไหม
ห่างไกลมากเลยค่ะทำยังไงดีนะน่าจะยังไม่ใช่จังหวะอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะเป็นคนที่ไม่ได้รู้สึกว่าจำเป็นจะต้องมีหรือว่าอะไรอย่างนี้ค่ะถ้าทุกอย่างมันพอดีสมบูรณ์อะไรเงี้ยก็ มีได้แต่ค่อนไปทางไม่มีซะมากกว่าค่ะไม่ได้คิดว่าแบบอยากมีลูกแต่คิดว่าอยากมีคู่ชีวิตมากกว่าคือเหมือนเต้ยอะตั้งใจทำงานแล้วก็ดูแลครอบครัวค่ะคุณพ่อคุณแม่เขาชิลมากคือไม่จำเป็นต้องมีหลานก็ได้เขาไม่ได้ซีเรียสแต่เอาจริงๆถ้าวันหนึ่งมีเขาก็คง happy อยู่แล้วค่ะ
ดูไปยิ้มไป
ครับ
2548 น้องได้มิสอุทัยทิพย์คนแรกหน้าเขาก็เป็นแบบนี้
ทุกวันนี้ยังสตาร์ฟไว้น่ารักเหมือนเดิม
น่ารักมากๆฟังเสียงเหมือนระฆังน้อยอ่ะน่ารักดีนะคะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเมื่อไหร่มีก็มีเมื่อไหร่มาก็มาว่าด้วยเรื่องของลูก
ใช่นะครับ